ฟลุกไปเข้าห้องน้ำเอ่อฟลุกบอกว่าโอแก่ แต่โอยังไม่เข้าห้องน้ำเลยนะครับ อืมฟลุกเข้ามาหลายรอบแล้ว
อันนานไม่ดีนะคะ
ไม่ได้อั้นเลยครับ พี่มีระบบขับถ่ายที่ perfect ทั้งตอนเช้ากับตอนเย็น เรากินอาหารที่มีประโยชน์ เวลาเข้าโรงพยาบาลจะได้เป็นหนักๆทีเดียว เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ที่ใครก็ไม่เป็นกัน อยู่ดีๆก็ปากเบี้ยว เออดีหายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับของขวัญนะครับ
ไปนี่ อยู่ไหนอะ
เมื่อไม่ได้ต้องจะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะ เอออยู่ไหน เฮ้ย พลอย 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 พลอยจอย
ครับ
อะไรนะฮะ Happy birthday to you.
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ ขอให้ฟลุกมีความสุขมากๆครับ ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆ ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆ I wish everything good to you guys.
ครับผม ก็พอถึงเลขสี่ใช่ไหมฮะ
ยัง
ยังก็ใกล้แล้วนะเตรียมตัวเอาไว้ก็ดี
บอกตัวเองเฮ้ย
ถ้ายังไงก็ขอให้พี่โอมีความสุขแล้วกันครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหเซอร์ไพรส์นะ ขอบคุณเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับ อ๋อเมื่อกี้ก็ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำมาดิ อ๋อ ไปเตรียมเค้กให้พี่
ว่าน้องเกอร์
ขอโทษทีนะ
ต้องกอดไกล
กอดไกลๆ ก็จริงๆแล้วมีคลิปสามเตรียมไว้ให้นะครับแต่ว่าปรากฏว่าด้วยปัญหาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครับทำให้มันเปิดไม่ได้เมื่อกี้แต่ไม่
ๆฮะ อืมว้า
ใช่ครับก็อดดูด้วยกัน แต่ว่ารับรองว่าคืนนี้ก็จะได้เห็นที่ใน YouTube แน่นอนนะครับ
เยอะเลย ครับ
ก็ so I can't play the third clip right now, but I will upload on YouTube tonight.
อือฮึ ครับ
Yep.
ก็คิวต่อไปก็จะขออนุญาตทางศิลปินแล้วก็ทางผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ เชิญขึ้นมาบนเวทีถ่ายรูป
อ่า
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะ คือเราจะให้ถ่ายนะคะ วี ไอ พี ครั้งละสองคน เอาที่นั่งอยู่เป็นคู่เลยละกัน เพื่อความง่ายและไวนะคะ ธรรมดาให้ขึ้นครั้งละสิบคน แต่ว่าของธรรมดาเนี่ยจะบัตรพันหนึ่งจะพิเศษหน่อย เดี๋ยวเราจะมีสลากให้จับ เดี๋ยวจะมี
ลงกันเองไหม
จะมีทีมงานนะคะ จะให้จับฉลาก เราจะบอกว่าจับทำไม
ตบมือให้ศิลปินหน่อยครับ
อ่ะ วี ไอ พี ขึ้นมาก่อนเลยค่ะ
เอายังไงอ่ะคือเรานั่งไปเลยไหมครับแล้วก็ทีละสองคนก็มา
เชิญเลยครับ A หนึ่งกับ A สองครับ
เอหนึ่งสองค่ะ
A หนึ่งสองเลยเชิญเลยครับ
เชิญครับเสร็จแล้วกลุ่มต่อไปก็จับคู่มาต่อแถวกันเลยก็ได้ครับ
จับคู่กันมาเลยครับ วี ไอ พี จับจับแถว A B จับคู่ขึ้นมาเรียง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 ข้างเวทีเลยนะครับ